ขี้ลูกจังหวะนั้นจับขี้จังหวะนั้น
นม แฟนเพลง
อยากก็ต้องใส่ไหมลูกก็ต้องใส่ไหม
เพลงใครวรชัย
รัตนาพรนวลแทน เป็นเพลงเปิดตัวซะเพลงเปิดตัว
ของใคร
น่าจะเป็นของน้อง
บอก
อะไรเป็นดีใช่ไหม
สิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคน
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่คีย์นี้แหละ
กองย่ำห้องกองย่ำ
คีย์ยังอาจารย์
1985นะครับงวดนี้ครับ1985นะครับพี่น้องครับ ได้ก็จะเป็นเลขก็ต้อง
สิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคนจากใจหมอลำคนจน บุญบังสีชื่อรัตนา พรกลับมารับใช้ แฟนใจอย่าได้ ขาดตอนฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนทั่วลาช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวัง อยู่บนเส้นทางคลายเสียงเลี้ยงกาย ด้วยใจใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจครูตั้มนครินทร์ผู้เขียนกลอนให้สิจำขึ้นใจอย่าให้ บูชา วอนแฟนให้ความเมตตา
โอเค
ไว้บัวล่ะดิมวนล่ะด้วย
บ่เป็นหยังค่ะ
เอาเพลงนี้ล่ะ
หนูสอบซื่อ
บ่เป็นหยังค่ะหนูสอบ
ซื่อๆ
มวนเด้
ฟ้าเพลงนี่ม่วนแท้เอาเพลงนี้
มวนมวนมวน แม่ขนลุกเลย จำเนื้อบ่ได้หนูลืมบ่นะ
เดี๋ยวค่อยร้องใหม่วันรุนก็ได้ลูก ฮะอ๋อ เหรอ เดี๋ยวร้องใหม่วันรุนลูก
เอาไว้วันรุ่นใช่ไหม
ครับวันรุนค่อยร้อง
ค่ะ
เอาไว้วันรุ่น
ไม่ได้ไม่ได้นะป๋า
อาลูกบอกไทยยังไง
เราต้องติดตามสิ
ตั้งแต่มีพอเมืองผู้นี้เลยลูกเมืองเนี่ยเว่าผิดเพี้ยนไปหมดเลย
เพลงนี้ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยน
ข้างหลังเลยดูสิ
เป็นเพลงน้องเองเป็นเพลงที่อาจารย์อันหมอลำสิงห์คนเขียนให้
ข้างหลังจอใหญ่กว่า
ใครอ่ะ แม่สุภาพใช่ไหมเนี่ย
โอเคครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ
แม่สุภาพเป็นบ่น่ะ
เป็นแรงใจ
น้องแบมนะคะพี่น้องแบมกำลัง ทดสอบเสียงนะคะ ไม่เสียบ้านไปเลย
<laughs> ฝัน ให้ไปใจเกินร้อยให้คอยหวังที่ตั้งท่า อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าเบาบ่งอเท่าให้หน้าฟอ ทางซ้ายนั้นแม่นน้อง ขวาแม่นพี่ ที่เคียงขวาง หัวไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วย มาหา สวย ยังมี น้อง
อุ้ยแรกตลอดนะป้าน่ะ
อยู่ห่างเพียงใดเท้ากันไกลไม่ไกลศัตรูแต่ถ้าเธอสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะเราต้องเจอรู้ไว้เธอว่าฉันก็ทุกกรณี น้ำตารินรินเพราะกันทุกเมื่อแต่ก็ยังเหลือของก็ยังมี ใจตรงนี้ถึงใจตั้งต่อใจตรงนี้ถึงใจตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่น้องเศร้าเงาหน้าเศร้าๆคือรังทับเป็นแค่สายตาคนที่มองลำเยยโอ้เอ๋ยพี่จำยอมถอยโอ้เอ๋ยพี่จำยอมถอยแต่ขอถอยยังไม่จนจนทั้งระแวงใจให้อยู่
น้องใหม่ไต่ดาวนะคะอย่าลืมเชียร์เรื่องให้กำลังใจด้วยค่ะ
แม่เธอ สุดของพี่เพียงใดบอกยังจนเปิดเพลงอาย ปัญหามากมายไม่จะกันช่างมันเราสู้ ไม่เคยลบหลู่เราจนเขาบ่นช่างเรา มือสาวสู้ทุกอย่างเพื่อเรา สู้เขาเหมือนว่า ทนหัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแต่ก็ทนฝนน้ำตาหัวเลี้ยงวัวพี่เลี้ยงวัวเพื่อนเงินทุนหัว น้องเป็นแรงใจ ขอแรงใจแรงใจยิ่งใหญ่ขอแรงใจแรงใจยิ่งใหญ่กับแรงใจให้ความแรงความใจบ่มันหากที่นั้นหากที่รักยิ่งยิ่งคือแรงใจหากชายบ่ไม่ หากพี่ชาย บ่ไม่หา
ฝากพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นกำลังใจน้องแบมแบม
สวัสดีจ้าฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เริ่มจะได้จับไม้ครับ
ฝากช่วยเชียร์ช่วย
เริ่มจะได้จับไม้แล้วตอนนี้
แชร์
พี่น้อง
เริ่มเก้งแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะฝาก
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์น้องก้อยจะมิกอยู่ว่างั้นน้องก้อยจะมิก ไหน น้องก้อยอยู่ไหนลูกมามามาจะได้เวลาแล้ว
แกก่อนท้ายก้อยกัน แต่แกก็เพลงอย่างตัวก้อยท้ายร้องอีก เอาบรรยากาศนะคะ บรรยากาศงานนะคะ อันนี้สารคามนะจ้าสารคามนะคะตอนนี้ก็ช่วงมิกเสียงนะคะช่วงน้องใหม่ไต่ดาวนะคะน้องใหม่ไต่ดาวค่ะ
ของใครลูกของใครก้อย ของใครลูก หัวเขาของใคร สิริพรมักหัวเขาอาจารย์
เอากินหนาพอกันไหมด้วยค่ะขอบคุณมากมายนะคะ